สวัสดีครับวันนี้จะมาทดลอง ครับ มาทดลอง ลอยหรือจมลอยจะจม
ทำเป็นลูกกลมๆเสร็จแล้วชูให้แม่ดู ตังชูให้แม่ดู ข้าวตัง
ไม่ใช่
ชูให้แม่ดูดิลูก
ข้าวตังกลมหรือยังไหนดูซิ
ยัง
กลมแล้วหนาว
อ่ะหนึ่งสองสามลองปล่อยลงไป อ้าวทำไม
จม
จม จมต่อไปขั้นตอนที่สองไม่เป็นไรหรอกขั้นตอนที่สอง
ไม่ใช่
ลองเปลี่ยนรูปทรงครับ ทำแบบนี้
แล้ว
อ่ะข้าวตูทำไว้อ่ะข้าวตังมา
บง
ทรงกระบอกข้าวตังเปียกนะลูก
บอกไง บง ยังไม่ถึง
นี่
เอา
ทำแบบพ่อทำแบบนี้นะอ่ะทรงกระบอกถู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  นี่รูปทรงกระบอก อ่ะหมุนหมุน
ปังเด็ก
ชูให้แม่ดู
นี่ไงนี่ไง
ทรงกระบอก
น้องก็บอก
ทดลองใส่ลงไป แม่ไม่ใส่
เอาอีกแล้ว
เอาปล่อยมือปล่อยมือ
จม
จมหรือลอยครับ
จม
ต่อไป
น้ำมันเหรอ
มารูปทรงต่อไป สี่เหลี่ยม จัตุรัสเรียกว่าอะไรหรอกสี่เหลี่ยม
อีหยัง
สะอะไร
จัตุรัส
เฮ้ย สะอะไรภาษาอังกฤษอะ
Triangle แล้วหนา
No square
แหวเดียว
มาก็ทำ
แกเสร็จแล้ว
square นะ
เดี๋ยวรอปล่อยพร้อมกัน
ชูให้แม่ดูก่อน square
ตรงไหน
ไง
รูปทรงที่สามรูปทรงที่สาม square ให้แม่ดูชู
ตังสักพักเนอะไหน
นี่ทำแบบที่เขาโตให้แม่ดู
โชว์ ข้าวตังโชว์
นี่ พร้อมกันหนึ่งสองสาม อ้าว ทำไมอะลูก
ปลาดาวเลยอ่ะ
มันจมหรือลอยอ่ะ
ขั้นตอนที่ สุดท้าย ทำเป็น เรือ ทำแบบนี้ลูก นี่แบนๆนะ แบนๆนะแล้วก็
เอาแบ่ง
ข้าวตูก็ทำอันนี้ขึ้นมาอย่างนี้ลูกทำขึ้นมา
เอาแบ่ง
ทำให้มันเป็นเรือดิเรือทำไงลูก
นี่ยังไง
ต้องทำขึ้นมาอีกทำขอบขอบ
โค้งโค้งขอบโค้ง
นี่โค้งแบบนี้นี่ดูข้าวตูนี่เห็นไหมลูกนี่
ไง
ทำโค้งให้หมดเลยลูกมันจะได้ไม่น้ำไม่เข้า
น้ำไม่เข้า
ไงไม่เข้าแล้ว
ทำเยอะๆ
น่ะ
นี่โค้งโค้งทำแบบพ่อเนี่ยพ่อโตดูพ่อ
นี่ของข้าวตัง
หนูจัง
ค่อยๆปล่อยนะ จะได้หรือเปล่าอ้าว
ชอบมั่ง ถ้าจะมั่ง
อย่าพึ่ง
ตังรอก่อน
อ้าวก็ตูนะ
ไหนโชว์แม่ก่อนข้าวตัง
ค่อยๆปล่อยต้องค่อยๆปล่อยนะถือ
ข้าวตังข้าวตูโชว์แม่ครับ
ไง
ไหน โชว์
โต
ให้แม่เห็นก่อน โอเค
วางนี้ด้วยอ่ะ หนึ่งสอง
ลอง
โอ้
เอา
ค่อยๆปล่อย
ค่อยๆปล่อยปล่อย
ปล่อยช้าๆลูก ปล่อยกันแรงมากอะดูว่าพ่อปล่อยนะ เห็นไหม
เออ
เห็นไหม เห็นไหมน่าน้องก็ทำได้เอาใหม่ลองปล่อยกันใหม่ถือ ชูใหม่โชว์แม่ใหม่เอาน้ำออกก่อนนะค่อยๆวางนะหนึ่งสองสาม
ค่อยๆวาง
ค่อยๆลูกค่อยๆ
โอ้ย อันไหนจะดีจัง
ของข้าวตังก็ลอยข้าวตังวางแรงเอาใหม่ เอาใหม่ขึ้นก่อนลูก นับนะลูกหนึ่งค่อยๆวางนะหนึ่งจับสองมือหนึ่งสองสามวางช้าๆเบาๆเฮ้ยทำไม
เลย
เย
ตบมือ
้
กูดให้แม่ดูด้วยทำมือกูดด้วย สรุปการทดลองของน้องข้าวตูข้าวตังวันนี้การทดลองลอยหรือจม ก็จะเห็นได้ว่าวัตถุที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำในรูปทรงต่างๆจะทำให้มันจมน้ำแต่ถ้าเกิดเรามาเปลี่ยนรูปร่างให้มีความหนาแน่นน้อยก็จะทำให้ลอยน้ำได้ทั้งๆที่ดินน้ำมันมีน้ำหนักที่เท่ากันเปลี่ยนแปลงเพียงแค่รูปทรง ทำรูปทรงให้มีความหนาแน่นน้อยมันก็ลอยน้ำได้แล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง2Khao Family ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ